สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราชาแนลนะคะ มื้อนี้ตอนนี้เฮาก็หมดเวลาในการทำงานแล้วรถเขาก็ดังแล้วนะจ๊ะเด้อ มาอยู่ในโกดังแล้วค่ะตอนนี้ถอดหัวถอดหางออกยังแต่หัว พี่น้อง ยังแต่หัวเด้อค่ะเด้อ อากาศเริ่มร้อนจักหน่อยนึง อันนี้ถอดหางออกแล้วนะถอดหางออกแล้วแล้วเด้อค่ะเด้อยังแต่หัว สิบล้อรถหัวต่อเขาเอิ้น ทรัค ภายในโกดัง โอ้ย แล้วก็อยากนอนเด้ มื้อนี้ก็มีแต่วันเสาร์นี่สิถ่ายแต่เกี่ยวกับรถทรัคให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าวันธรรมดาบางมื้อก็สิถ่ายอย่างอื่นให้เบิ่งแหน่ สิพยายามลงคลิปดุๆบ่อยๆ จะได้ผ่านกฎไวๆจักเขาเฮ็ดจั่งใดบุข้อยก็ลองลองเปิดเบิ่ง จักผ่านบ่ผ่านก็อย่าดอกก็ได้ลงวิดีโอลงคลิปให้หมู่เบิ่ง ว่าเราอยู่จั่งใดเนาะ บ้านเมืองเขามันเป็นจั่งใดหั้นนะจั่งซี้หวา หม้องล้างรถยามล้างรถ ไปจ้างเขาล้างก็บ่ได้ดอกพี่น้อง สี่สิบนาทีสามร้อยสี่สิบห้าดอลพู้น ตีไปเลยเกือบแปดพัน เก้าพันบาท ต่อสี่สิบนาทีในการล้างรถทรัคเรา ก็เลยต้องมีเครื่องมือในการล้างเอง ก็ช่วยกันนี่แหละค่ะ ซ่อมเองพร้อม นอกจากว่าเสียอยู่กลางทางแล้วบ่มีปัญญาซ่อมจั่งโทรบริษัทมาช่วยซ่อม นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ